ดูใบอันนี้พี่น้อง เรื่องเก่าเล่าใหม่ FC บอกว่าขอดูใบมันหน่อย แถวบ้านไม่มี ก็รับปากแล้วว่าจะถ่ายให้ดูนะครับ กดติดตามไปแล้ว นี่นะครับ เถาเอ็นอ่อนใบเอ็นอ่อนเลย นะ เป็นแบบนี้นะครับ เพิ่นบอกว่าถ่ายให้ดูหน่อยครับอยากได้ดูใบมันที่บ้านไม่มีเลยคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะพี่น้องก็เห็นใจนะ นี่ใครรู้มาจาก เกิดหรอกพี่น้องค่อยศึกษา หาความรู้เล่าเรียนไป คนพูดก็ยังศึกษาเพิ่มเติมเลย นะ กว่าจะรู้พืชสมุนไพรเป็น100-200 ชนิดนี่ก็ ไม่ธรรมดาอันนี้ครับเถาแก่ เถาแก่จะเป็นอย่างนี้เถาเอ็นอ่อนนะ ทำไมเขาเรียกเถาเอ็นอ่อนไปต้มแล้วปวดหลังปวดเอวเส้นเอ็นตึงทำให้เอ็นเราอ่อนนะ บางคนก็ว่าพูดว่าเอ็นนั้นอ่อนไม่เอาไม่ใช่นะพี่น้อง เส้นเอ็นเราจริงๆเลยแหละนะ เถาเอ็นอ่อนเอ็นมันตึง ปวดหลังตึงแล้วมันก็ปวด เส้นปวดเอ็นกินแล้วเส้นเอ็นอ่อนก็เรียกต้นเอ็นอ่อน เถาเอ็นอ่อนพี่น้อง ไปต้มดื่มเด้อ ผสมเถาวัลย์เปรียง โคคานก็ได้กำแพงเจ็ดชั้นก็ดี ให้มีสัก3 ตัวขึ้นไปนะ ได้ผลเลย นี่ เถาเอ็นอ่อนใบอ่อนๆถ่ายให้ดู นะ สำหรับคลิปนี้ คลิปเดียวสั้นๆแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ ไปต่อละ จะเจออะไรอีก จะถ่ายให้ดูให้ชม นะ ชัดนะพี่น้องเนาะ นะ ขอบคุณที่ติดตาม รับชม สำหรับคลิปสั้นคลิปนี้ก็สวัสดีครับ